สวัสดีนะคะ Hi, good evening anybody. How are you doing today? ไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่เมืองไทยเนี่ยค่ะ ได้ไปฉีดโควิดวัคซีนมาหรือยังคะ พอดีวันนี้ วันนี้เกะกะไปฉีดมาเป็นโดสที่สองนะคะ โดสแรกฉีดไปเมื่อสาม week ที่แล้ว แล้วอันนี้ก็เป็น week ที่สองก็เสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เขาจะมี มีแบบ แบบคล้ายๆกับ วัคซีนป้องกัน ไข้หวัดใหญ่อะไรแบบนั้นนะคะ ที่ฉีดปีปีละเข็มใช่ไหมคะ ฉีดปีละครั้ง ต่อไปโควิดวัคซีนก็จะฉีดปีละครั้งเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะคะ แล้วก็จะนำมาฉีดให้ให้ประชาชน แต่ที่นี่เขาฉีดฉีดฟรีนะคะ ไม่ทราบว่าที่เมืองไทยอ่ะฟรีหรือว่าต้องเสียตังค่ะ แล้วอ่ะที่เมืองไทยก็ใช้ของ company ไหนคะ ใช่ใช่ของไฟเซอร์ไหม เหมือนได้ยินแว่วๆว่ารัฐบาลจะออเดอร์ไฟเซอร์นะคะ ที่เมืองไทยค่ะ ไม่รู้ว่า approve ยังค่ะ ว่าจะใช้ของ ไฟไฟเซอร์ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง รวมทั้งไอ้เจ้า โคโรนาไวรัสนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ความอิจฉาริษยานะคะ คนเรานะคะ ถ้ารู้จักคำว่าพอ สังคมก็คงจะมีแต่ความสุขสงบ ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีการแข่งแย่งแข่งขัน เอารัดเอาเปรียบ ฉ้อโกง ตลอดจนอาจจะมีการทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจกันนะคะ หรืออาจจะเกิดการฆ่าฟันรันแทงกันก็ได้นะคะ ทำร้ายกันนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ก็ได้ทรงสอนแล้วก็เตือนใจให้ทุกคนนะคะ กินอยู่ใช้จ่ายอย่างพอเพียง ไม่ละโมบโลภมากนะคะ มีอะไรมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น มีอะไรก็ใช้แบบนั้นนะคะ ไม่ คือไม่ ไม่คาดหวังหรือว่าไม่ต้องการอะไรที่ที่มันฟุ่มเฟือยเกินเหตุหรือว่าอยู่ในอ่า คือมันไม่เหมาะกับ กับกับอ่า สถานะไม่เหมาะกับสภาพความเป็นอยู่เราก็อย่าไปฝันเฟื่องหรือว่าอยากไปได้แบบนั้นแบบนี้มาซึ่งมันเกินกำลังความสามารถและสิ่งที่จะตามมาก็คือเป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้เนี่ยเป็น เป็นทุกข์เป็นความทุกข์ แบบเป็นความทุกข์ที่ที่แสนสาหัสมากเลยนะคะคือเป็นหนี้แล้วถ้าไม่มีเงินใช้หนี้นี่ ไม่รู้จะทำยังไงเครียดจัดเลยนะคะเครียดบางคนหาทางออกไม่ได้ก็ต้องฆ่าตัวตายนะคะ แต่หนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะคุณฆ่าตัวตายหนี้ก็ ก็จะตกทอดไปตาม ไปหาลูกคุณหลานคุณนะคะให้ให้รับผิดชอบตามเขาเรียกอะไรตาม ตามอะไรนะคะตาม ที่เรียงลำดับนะคะเขาเรียกว่าอะไรคะคือจากพ่อแม่พ่อลูกก็ต้องรับผิดชอบแทนนะคะจำไม่ได้ ไม่รู้พูดว่าอะไรนะคะ พระ รัชกาลที่เก้านะคะพระองค์ก็มีก็ทรงมีพระราชดำรินะคะให้ทุกคนได้รู้จักกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะคือพออยู่พอกินไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่หาเหาใส่หัวนะคะเห็นใครมีอะไรก็อยากจะมีบ้างสุดท้ายก็มีหนี้ท่วมหัวตัวไม่รอดนะคะเมื่อหาทางออกไม่ได้ก็คิดสั้นหนีปัญหานะคะ ชีวิตของคนเราก็เท่านี้นะคะเกิดมาก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็ตายจะเอาอะไรกันนักหนานะคะการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่น ไม่เคยไม่เคยทำให้ใคร มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ มีแต่จะสร้างปัญหาไม่รู้จบให้นะคะ อยากเด่นอยากดังอยากออกทีวีอยากให้ใครๆรู้จักชื่นชมยินดีนะคะมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะคะ แล้วก็สร้างศัตรูมากมายเพราะ แล้วสุดท้ายแล้วนะคะก็ไม่มีใคร จะหอบ เอาสมบัติพัสถานที่หามาได้ที่แข่งแย่งแข่งขันกันมาได้นั้นน่ะก็ไม่ไม่มีใครสามารถหอบเอาไปได้ ในวันที่ คุณสิ้นลมหายใจนะคะตายไปแล้วอ่ะไม่มีใครหอบเอาอะไรไปได้สักอย่างเพราะฉะนั้น จะแข่งแย่งแข่งขันถึงกับฆ่าแกงกันไปเพื่ออะไร ทำแบบนั้นทำไมมันมีแต่ความทุกข์ ทุกข์ทั้งสองฝ่ายนะคะคุณฆ่าเขาเขาเสียชีวิตหรือไม่เขาก็บาดเจ็บแล้วคุณคุณก็ติดคุกนะคะ ได้ ต้องติดคุกติดตารางแล้วมันคุ้มคุ้มค่ากันไหมกับการที่คุณไปตัดสินใจทำแบบนั้นค่ะ อ่า อย่าง เห็นใครออกรถป้ายแดงอ่ะก็อยากจะออกมั่ง เห็นใครมีรถไถก็อยากจะมีมั่ง เห็นใครขายข้าวขายของก็อยากจะขายมั่ง เห็นใครมีบ้านก็อยากจะมีมั่ง เห็นเขาติดกล้องวงจรปิด ที่บ้านก็อยากจะติดมั่งนะคะ แต่สุดท้าย ก็ต้องรื้อออก เพราะว่าหวาดระแวงคนที่เขาไปติดให้ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนขอร้องเขาแท้ๆนะคะ คนเราอ่ะ ทำดีแล้วไม่ได้ดีอ่ะเขาก็ท้อแท้เขาก็ไม่อยากทำนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คนเราอ่ะ ควรจะคิดดีทำดีต่อกันนะคะ ไม่หวาดระแวงกันในสิ่งที่ในสิ่งที่แบบ มันไม่น่าหวาดระแวงนะคะ เขาจะทำ เขาจะทำร้ายเราเพื่ออะไร มีเหตุผลอะไรที่เขาจะทำร้ายเรา เราก็น่าจะคิดเป็นนะคะโตๆกันแล้วแล้วก็มีสามัญสำนึกที่ดีกันแล้วทุกคนนะคะแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ว่าความคิดของตัวเองนั้นน่ะ ก็น่าจะเป็นก็ควรจะเป็นความคิดที่ดีที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคำพูดที่ ที่ไม่ไปทำร้ายใครนะคะไม่ทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ มันก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดว่ามัน คุณเนี่ยแค่อิจฉานะคะก็อยาก อยากได้อยากมีเหมือนเขาก็ลงมือทำมาหากินเร่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองด้วยความสุจริตนะคะเอาเขามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราพัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนั้นให้ดียิ่งขึ้นนะคะ มันก็เป็นการอิจฉา ใน ในเชิง คืออิจฉาเขาแต่ คืออยากทำตัวเองให้เหมือนเขาแต่ไม่ใช่ไปทำร้ายเขาหรือไปแข่งขันกับเขาคือเห็นเขาดีเออเราก็อยากจะดีมั่งนะเออเขาขยันขันแข็งเออเราเราขยันขันแข็งเก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อช่องอ่าเราก็จะมีแบบเขานะอ่าคืออิจฉาโดยเอา เอาแบบอย่างของเขาอ่ะมากระตุ้นมากระตุ้นอ่ะ จิตใจเราให้เราอยากดีอยากเด่นอยากได้อยากประสบความสำเร็จแบบเขานะคะแต่ไม่ใช่ว่าไปแข่งแย่งแข่งขันไปตบไปตีไป ไปไปยิงกันฟันแทงกันเพราะอิจฉาริษยาแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะคะการอิจฉาที่เป็นการกระทำ ทุกอย่างในในทางสร้างสรรค์ไม่ใช่แข่งขันต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะโดยการทุจริตคอร์รัปชันนั้นมันก็ เป็นการที่ไม่ถูกต้องปวดหลัง ปวดหลังมากเลย ปวดสุดๆเลย เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งเนี่ย เนี่ยต้องเอาก้อนน้ำแข็ง เอาก้อนน้ำแข็ง ใส่หลังไว้ตลอด ปวดมาก ปวดมากๆเลย อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง เออ พูดถึงเรื่องการอิจฉาอยู่นะคะ การอิจฉาที่เป็นการการทำทุกอย่างในทางสร้างสรรค์ ไม่ไม่ไปแข่งขันต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้เกิด เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ แต่ถ้าเป็นการอิจฉาที่มากกว่าการอิจฉา มันก็คือการริษยา การริษยาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ ที่ตัวเองต้องการโดยไม่คำนึงถึง การ ผิดชอบชั่วดี เป็นการริษยาเพื่อทำร้ายทำลายผู้อื่น ไม่อยากให้เขาได้ดี อยากให้เขาล่มจมชิบหาย แล้วก็ต่ำต้อยกว่าตัวเองนะคะ ก็เป็นการเอาชนะด้วยวิธีผิดๆ แล้วก็รุนแรงนะคะ อยากจะบอกนะ อยากอยากอยากจะบอกให้คนที่ร่ำรวยเพราะการแบมือขอนะคะ นั่งนั่งนอนนอนไม่ยอมทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หรืออาจจะร่วมยินดีที่จะทำแบบนั้น เหมือนกัน คือมีความเห็นตรงกัน แล้วก็ทำเหมือนกันร่วมใจกันทั้งผัวทั้งเมีย คือแบมือขอ อย่างเดียวไม่คิดทำมาหากินแต่ไหนแต่ไรมานะคะ เป็นคนขี้เกียจ แล้วเงินน่ะที่ท่านได้มาด้วยการแบมือขอเขาตลอดนั่นน่ะ มันก็ทำให้ท่านน่ะ ภูมิอกภูมิใจมากนักเหรอคะ มันน่าจะเป็นเรื่องน่าอับอายมากกว่านะ มากกว่าที่จะภูมิใจนะคะ เกิดมาควร เกิดเป็นคนน่ะควรที่จะรักษาแล้วก็ภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของตัวเอง ด้วยการสร้างฐานะด้วยด้วยวิธีสุจริต และด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวของตัวเราเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวอย่าง มันจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะ ให้กับลูกได้ดำเนินรอยตาม เมื่อเห็นพ่อเห็นแม่เป็นคนดี ลูกลูกก็จะดีไปด้วยนะคะ ถ้าท่านยังหลงระเริงอยู่กับการที่หาเงินมาได้โดยการแบมือขอตลอดเวลานั้นน่ะ คุณก็ไม่รู้สึกกระดากใจและอายอายลูกบ้างเลยเหรอคะ คุณไม่อายลูกบ้างเลยเหรอคะ เวลาลูก สมมติเวลาคุณกำลังอ้อล้อขอเงินจากใครอยู่ ทางโทรศัพท์แบบนั้นคุยแบบอ้อล้ออ้อล้อ เพื่อที่จะ เกลี้ยกล่อมให้เขาให้เขาคือทำให้เขาสงสาร พูดเสียงอ่อยๆ พูดเสียงออดอ้อน แล้วก็บางทีก็บีบน้ำตา เพื่อจะเรียกร้องให้เขาเห็นอกเห็นใจ แล้วก็โอนเงินโอนทองมาให้ แล้วถ้าลูกคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ ลูกคุณน่ะนั่งมองหน้าหรือยืนมองหน้าคุณอยู่ คุณว่าลูกเขาคุณว่าลูกคุณน่ะเขากำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> คุณรู้ไหมว่าในหัวสมองของลูกคุณเขาคิดอะไรอยู่ ถ้าเขาคิดไปในทางที่ดีมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าเขาคิดไปในทางที่ไม่ดี เอ้าทำไมพ่อแม่กูเป็นแบบนี้วะ ทำไมไม่รู้จักทำไมทำไมทำไมต้องไปขอเขาทำไมไม่ต้องไปขอเขา เราหาเองไม่ได้เหรอพ่อ เราหาเองไม่ได้เหรอแม่ ทำไมเราต้องไปขอเขาทำไมต้องไปออดอ้อน บีบน้ำตาแล้วก็พูดจาออดอ้อนเขาให้เขามาโอนเงินให้ ถ้าลูกคุณคิดแบบนี้ คุณจะรู้สึกยังไง แล้วลูกคุณอ่ะก็คงไม่กล้าออกไปไหน เพราะถ้ามีพ่อแม่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณนึกถึงความรู้สึกของลูกมากนะคะ ถ้าลูกคุณอยู่ตรงนั้นและมองหน้าคุณอยู่ ตอนที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้เหรอ ว่าในในใจเขาตอนนั้นน่ะ เขาคิดอะไรอยู่ ถ้าเขาคิด คิดเอ่อเห็นด้วย เห็นด้วยแล้วก็เคารพในการตัดสินใจในเคารพในการประพฤติปฏิบัติของพ่อของแม่ มันก็ทำให้เขาเติบโตมาแล้วก็เอานิสัยนั้นมาใช้ นะคะ แล้วอนาคตของเขาอ่ะจะมีไหม เขาจะอยู่กับอะไร เขาจะอยู่กับการแบมือขอ ได้เงินมาง่ายๆ ก็ไม่เห็นคุณค่าของเงิน ก็ได้มาเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่แคร์ เพราะว่าไม่ใช่เงินเรา เราไม่ได้หามา เราไม่รู้หรอกว่ามันยากลำบากแค่ไหน อ่า เพราะฉะนั้นน่ะยังใช้ใช้จ่ายโดย โดยไม่มีเหตุผลและสาระ อ่า เพื่อที่จะเอาชนะใครแบบนั้นน่ะ ลูกคุณก็จะทำตามนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอยากเห็นลูกคุณเป็นแบบไหน คุณก็ควรที่จะทำ อ่า ตัวคุณเองให้เป็นแบบนั้นให้ลูกเห็นนะคะ พ่อแม่ทำอะไรยังไงนะคะ มันก็เป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบให้ลูกเห็น และทำตาม เพราะหลงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม เมื่อลูกคุณเติบโตขึ้น และประพฤติตัวตามต้นแบบที่เขาเห็นน่ะ ที่เขาเห็นแล้วก็ทำตาม ลูกของคุณจะมีปัญหานะคะ จะเข้ากับใครไม่ได้ เพราะมีนิสัยเอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้นะคะ แล้วก็พอโตขึ้น ก็คือไม่ตั้งใจเรียน เรียนไปทำไม ในเมื่อขอเงินได้ง่ายๆ เงินหามาได้ง่ายๆ หรือการขอ เพราะฉะนั้นจะเรียนไปทำไม จะเรียนไปเพื่ออะไร เขาอาจจะคิดแบบนี้นะคะ แล้วเขา ความคิดของเขาอ่ะ ก็คงจะต้องสวนทางสวนทางกับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเขาอ่ะพ่อแม่เขาก็คงไม่ไม่สอนให้ให้ลูกแบมือขอถึงจะยากดีมีจนเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของความเป็นคน มีคุณค่าของความเป็นคนนะคะเขาจะไม่ทำทำตัวให้ ให้ค่าของเขาเนี่ยต่ำลงต่ำลงทุกวันทุกวันนะคะเขาจะต้องทำตัวเขาให้สูงส่งให้เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นเป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกนะคะ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยลูกคุณนั่นแหละโตขึ้นก็จะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วก็จะจะไม่มีใคร อ่าจะก็จะต้องโดดเดี่ยวอ่าเดียวดายนะคะอ่า คุณทำแบบนี้คุณแบมือขอคุณได้เงินมาง่ายๆก็เท่ากับคุณน่ะดูถูกค่าของเงินดูถูกค่าของมันว่ามันได้มาอย่างง่ายดายโดยการอ่ายังจะแบมือขอออดอ้อนอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เปิดบัญชีรับบริจาคนะคะทั้งที่ร่างกายเนี่ยสมประกอบครบสามสิบสองไม่มีส่วนไหนของร่างกายและอวัยวะที่ด้วนด้วนกุดหรือผิดรูปผิดร่างเลยนะคะ อยากได้อะไรก็แบมือขอรอรับเงินบริจาคเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นอิจฉาริษยาผู้อื่นสุดท้ายลูกของคุณอ่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ให้ลูกคุณเห็นสุดท้ายลูกของคุณก็ทำตาม ทำตามแล้วก็ดูถูกค่าของเงินเอาเปรียบคนอื่นเอารัดเอาเปรียบคนอื่นลูกของคุณก็จะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วก็จะไม่เหลือใครไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยจะต้องมีชีวิตที่โดดเดี่ยวเดียวดายเหี่ยวแห้งรอวันตายเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเลิกเลิกอิจฉาริษยาทำร้ายผู้อื่นเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะถ้าอยากจะมีที่ยืนในสังคมนะคะก็ให้เลิกนิสัยแบบนั้นถ้าอยากมีอยากได้ก็ควรทำขวนขวายด้วยตัวของตัวเองนะคะสร้างฐานะด้วยด้วยตัวของตัวเองมันจะภูมิใจมากเลยนะคะภูมิใจจนแบบมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะกับความสำเร็จที่คุณจะได้รับหรือว่าเงินที่คุณจะได้มาจากการกระทำโดยสุจริตนั้นนะคะ ความอิจฉาริษยาน่ากลัวนักใครจมปลักมักจะจบพบฉิบหาย ในดวงจิตคิดแต่เรื่องขุ่นเคืองใจรุ่มร้อนในไม่สร่างแม้ครั้งคราไฟในใจลุกโชนล้นกิเลสเป็นสาเหตุแห่งจิตริษยา เห็นใครดีไม่ได้ต้องหมายตา ราวกับว่าจะฆ่าให้ตายทันที ฤทธิ์อิจฉานำพาใจให้ตกต่ำกล้าทำเรื่องเลวระยำต่ำศักดิ์ศรีเหมือนกับเป็นเช่นคนไร้มิตรไมตรีเหยียบย่ำยีผู้อื่นไว้ใต้บาทา เห็นผู้ใดดีกว่าตนทนไม่ได้ คิดแผนร้ายทำลายเขาเต้าปัญหา เพื่อที่ตนนั้นจะได้ยิ่งใหญ่มา เกินหน้าตาผู้อื่นให้ชื่นใจ อยากเสียจริง อยากยิ่งใหญ่ อยากได้หน้า อยากจะอยู่ค้ำแผ่นฟ้ากว่าหน้าไหน อยากจะได้ให้ชื่อเสียงเกริกเกรียงไกร เหยียบผู้อื่นยืนย่ำไว้ใต้ฝ่าตีน ถ้าเป็นแค่นิสัยพาลนั้นพอไหว พอจะแก้กันได้ให้หายสิ้น แต่นี่มันเป็นสันดานพาลจนชิน อิจฉาสิ้นทุกสิ่งอย่างเขาสร้างมา อยากจะมีอยากจะได้ไปเสียหมด แต่เงินหดหมดกระเป๋าเศร้าหนักหนา เล่นไฮโลโปถั่วจั่วทุกตา ยังมีหน้าอวดว่าตนเป็นคนดี ก้มลงมองเงาหัวตัวซะบ้าง ทำท่ากร่างทั้งที่ไร้ในศักดิ์ศรี เกียจคร้านจนตัวเป็นขนคนอัปรี โสเพณียังดีกว่าหนังหน้ามัน อ่า ถ้าเกิดคำไหนมันรุนแรงไปก็ขออภัยด้วยนะคะ กลอนมันพาไปนะคะ มันหาคำลงมันต้องสัมผัสกันนะคะ เพราะฉะนั้น บางทีมันก็มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วก็ท้ายท้ายคลิปก็มีเพลงเพลงให้ฟังนะคะ เพลงก็เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้แหละค่ะ ได้ชื่อว่าคนนะคะ เกิดมาได้ชื่อว่าคนควรจะทำตนแบบไหนนะคะ เป็นเป็นไกด์เพลงนะคะ แต่งมาเพื่อขายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ขายถูกๆ ขายไม่แพงค่ะ ทุกเพลงที่แต่งที่เขียนขึ้นมาน่ะ ขายราคากันเองทั้งนั้นนะคะ ติดต่อได้นะคะ ถ้าใครอยากนำไปสานต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ และก็ได้พบแต่สิ่งที่ดีงามและเป็นมงคลกับชีวิตในทุกๆวันและตลอดไปนะคะ อย่าลืมเกะกะนิวส์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเกะกะนิวส์ด้วยนะคะ Uh, thank you so much. Take care. Good night. Bye bye.
มีขามีมือ ได้ชื่อว่าคือคน เป็นบุญเหลือล้น ร่างกายตนครบสามสิบสองจะกลัวอะไร สู้ต่อไปให้สมใจปอง ใช้มือทั้งสอง เป็นพายข้ามไป ให้ถึงฝั่งฝัน อดทนฟันฝ่า ปัญหาที่มากมาย ก้าวเดินต่อไป สู้ด้วยใจ จงอย่าได้หวั่น อย่าได้นั่งรอ คอยให้ฟ้า ลงมาประทานหยิบยื่นรางวัลให้แก่ตัวเราด้วยการเฝ้า รอ ลงมือทำสร้างทุกอย่างด้วยมือของตน เกิดเป็นคนอย่าอ่อนแอ รอแบมือขอ ลุกขึ้นสู้เพื่อสิ่งหวังที่ตั้งใจรอ จงอย่าท้อ อย่ายอมแพ้ แก่โชคชะตา ชีวิตของเรา เลือกเองกำหนดเองร่ายร้องบรรเลงเพลงชีวิตฝืนลิขิตฟ้า พลาดพลั้งไปบ้างแม้บางครั้งต้องหลั่งน้ำตา จงลุกขึ้นมาแล้วสักวันหนึ่งต้องถึงปลายทาง จงลุกขึ้นมา พาใจสู้ต่อ ขออย่ายอมแพ้